เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ว่ะ สักหน่อยไหม3ซอง ซื้อแยกมานะ ไม่ได้ซื้อเป็นบล็อกนะฮะ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ซองแรก ไม่ต้องลุ้น มืด ฮึบ ฮึบ ว้าว ปิกาจูบิน VMAX เฮ้ย 1ซองได้อันนี้ก็คุ้มนะ เอาจริงๆแล้วอะ <laughs> คือซื้อมาแค่3ซอง คุ้มแล้ว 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 อันนี้ก็ขายได้นะฮะ โอ้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยซองนี้ ซองที่2 สายฟ้า อุ้ย ได้วียูเนียน <laughs> โอเค ครบแล้ว ไม่ต้องไปซื้อแล้ว นี่ ครบเลย โคตรคุ้ม หยิบมาได้แต่ของมีราคา โอ้ คุ้มจัด คุ้มจัด มา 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 ต่อ ต่อ ซองสุดท้าย ในชุดนี้ขาดแค่ซามาเซนต้า ขอได้ไหม ซามาเซนต้า ตัวธรรมดานี่แหละ ฟึบ ฟึบ โอ้ ไม่มา ได้ไคโอก้าเป็นรุ้งๆมานะฮะ คุ้มนะ ซื้อมา3ซอง ได้วียูเนียนมา แล้วก็ได้ ปิกาชูบินขึ้น VMAX มา คุ้มเลยนะ โอเค ไปละ